คำว่า pewter เป็นคำคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ยอันนี้ผมใช้คำไทยว่า
ค่ะ อืม
ผลิตภัณฑ์เครื่องดีบุกอย่างนี้
ผลิตภัณฑ์เครื่องดีบุก
ทุกผู้คนจะได้เข้าใจในคำในคำไทยของเรา
ค่ะ
ถ้าโลหะถ้าแร่เนี่ยไอ้ถ้า ถ้าแม่พิมพ์มันเย็นเนี่ยคุณเทแร่ร้อนๆไปมันไม่ไปมันไม่เดิน
อ่าฮะ เดี๋ยวก่อนนะถ้าแรก
ถ้าแม่พิมพ์มันเย็น
ค่ะ
แร่มันร้อนเทไปมันไม่เดินนะมันมันหยุดเลยมันเย็นใช่ไหมล่ะ
อืม
แต่ว่าเพราะ แร่เนี่ยแร่มันร้อน ตัวแม่พิมพ์ก็ต้องร้อนด้วยเทมันจะได้ไหลได้ทั่วนี่เทคนิคตรงนี้จริงๆ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ One Day with ซี อี โอ นะคะ วันนี้ค่ะ แนนยังอยู่ที่บริษัทบางกอก Pewter จำกัดนะคะ อยู่กับคุณอรรถพลเหมือนเดิมนะคะสวัสดีอีกรอบแล้วกันนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เรา จากเทปที่แล้วเนี่ยเราได้คุยกันเรื่องของเอ่อความเป็นมาของดีบุก ข้อดีของเขาเป็นยังไง เรื่องราวของการไปพบเจอกับแร่ดีบุกของคุณอรรถพล แล้วก็ขออนุญาตไว้ตอนปลายเทปที่แล้วบอกว่าจะขออนุญาตมาดูเรื่องกระบวนการการผลิต
อืม
ตอนนี้เราเลยมาอยู่ที่ในส่วนของกระบวนการการผลิต ซึ่งที่นี่มีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งแนนเห็นเครื่องจักรน้อยปกติไปโรงงานอื่นเนี่ยจะแบบว่าเห็นแต่เครื่องจักรใหม่ๆ แล้วก็เห็นคนจะน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นี่เขาบอกว่าจะพยายามรักษาเรื่องของเอ่อแนวคิดเดิมๆเอาไว้อย่างนี้เหรอคะ
ครับการผลิตแบบเดิมๆนะ
อ้าวทำไมอะคะทำไมเราไม่ไปเอาเครื่องจักรอะไรมา
คือ เชื่อไหมครับ แม้กระทั่ง ทางยุโรปเองเนี่ยก็ยังมาขอถ่ายทำเลยเขามาขอดูเขาชอบแบบนี้มากกว่าไง
โอ้
ถ้าแบบเราไปใช้ระบบอัดระบบปั๊มระบบฉีดแบบพลาสติกเห็นไหมฮะ
เท่อะ ค่ะ
ทำได้
อ่าฮะ
แต่มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ handmade เนี่ยอย่างนี้เราบอกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนี่คือ
โอ้จริง
handmade ทุกชิ้นหยาดเหงื่อทั้งนั้นเลยฮะ
เอ๊ะแต่ว่าถ้ามีเครื่องจักรมันมันมีความเร็วกว่าไม่ดีเหรอคะจะได้ได้ได้กำไรเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มันความเนียนความความอย่างเงี้ยเขาจะมีอารมณ์ของเขาเห็นไหมฮะได้อารมณ์ที่จะถอดไหมจะแกะแม่พิมพ์ไหมไม่งั้นเราก็ต้องตั้งให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยมันกลายเป็นงานปั๊มไป
อืม
เห็นไหมงานอย่างนี้เราเราเราพูดได้เต็มปากนี่มันคือ handmade
handmade
handmade จริงๆเราเก็บรักษาอันนี้ไว้
คือ ออกแบบก็ออกแบบด้วยแบบฝีมือคนไทยทำก็ทำจากมือจริงๆเป็นแม่พิมพ์แล้วก็ออกมาหล่อ
ใช่ ครับ ครับ
นี่เหมือนเหมือนเราย้อนกลับมาแบบสามสิบปีที่แล้วอ่ะ feel มันได้มากเลยค่ะอันนี้คือกระบวนการแรกเหรอคะที่พามาตรงนี้
ครับนี่คือคือการหล่อหลอมก่อนเพื่อให้ได้ตัวผลิตภัณฑ์ขึ้นมาให้ได้
อ่าฮะ
เห็นไหมเบื้องต้นเลย ครับ
อันนี้ก็เดี๋ยวจะให้แนนลองตัก
อ่าลองดูนะฮะว่ามันมีมวลมันมีน้ำหนักนะฮะเห็นเป็นน้ำน้ำเนี่ยลองดู
ใช่ปะคะ โอเค โอ้โหขออนุญาตนะคะโหร้อนเหมือนกันนะคะเนี่ยโอ้ยหนักอ่ะ
ครับ ลองเทค่อยๆลินเนี่ยครับค่อยๆลินเนี่ยลินแบบหล่อเนี่ยนะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเพื่อเอาเข้าแม่พิมพ์เห็นไหมน้ำมัน
อ๋อ
อย่างนี้เลย ครับ
อุ้ย
นี่ได้สัมผัสแล้วนะได้เป็นนักหล่อแล้ว
ว้าว คือคุณผู้ชมความรู้สึกคือ มันมีความหนักแล้วก็รู้สึกแบบมันมันหนืดด้วยอ่ะ
เออครับ
ใช่ปะคะ
ครับ
อันนี้คือคือ feel ของเขา
ฟิลของเขา
แบบเดิมๆและและที่พี่
เออแล้วแล้วแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็จะค่อยกรอกแร่เข้าไปในแม่พิมพ์เห็นไหมฮะอารมณ์เขาจะได้ของเขาอย่างนั้นเลย
อันไหนแม่พิมพ์อะคะ
นี่ฮะที่เห็นเป็นเหล็กนะเดี๋ยวเชิญนะเดี๋ยวจะโคลสเข้าไปให้ดูใกล้ๆ
อันนี้คือแม่แม่พิมพ์
คือแม่พิมพ์ละ นะตอนนี้กำลังกำลังกำลังจะหล่อแล้วนะอ่านี่เขาแม่พิมพ์แล้วเดี๋ยวดูเขาจะเทแร่เข้าไป
อ๋อ โอเค
ตอนนี้ก็ คีบแม่พิมพ์ให้มันแข็งแรงไว้
เห็นบอกว่าแม่พิมพ์เองก็ต้องมีความร้อนเท่ากับตัวของ
ตัวตัวแร่
ตัวแร่ด้วย
ครับนี่ฮะลองดูนะ จะมีช่องรูหยอดแร่นะฮะนี่ก็ที่ให้เห็นเลย
อ๋อมีรูมีรูนี่ไง
เพื่อให้น้ำแร่ไหลนะฮะ เนี่ยตัวตัวเขาเองก็จะรู้ปริมาณของเขา
ปุ๊บแล้วก็ อ๋อ
ไม่งั้นเทมันเลอะเทอะหมดเลย
อันนี้ถ้าถ้าไปเป็นตัวผลิตภัณฑ์แล้วมันคือส่วนไหนของผลิตภัณฑ์นะคะ
อันนี้ขอขอดูชมตัวที่หล่อเสร็จแล้วเนี่ยอ่ะมานี่
ไม่ร้อนเหรอคะ
ร้อน
ร้อนใช่ไหมคะ
เนี่ยครับตัวนี้คือก้นแก้วเบียร์
อ๋อ
ก้นน้ำชาอย่างเงี้ยเป็นตัวตัวเบสตัวตัวต่ำสุดเลย
อ๋อนี่คือตัวแม่พิมพ์
ตัวแม่พิมพ์หล่อมาได้เป็นรูปนี้
เสร็จแล้วเป็นส่วนๆอ๋อทุกอย่างคือแยกส่วนออกมาไม่ได้หลอมทีเดียว
เป็นส่วนส่วน อ่า อ๋อไม่ได้ไม่ได้
อันนี้คืออีกจุดหนึ่งแล้ว
ครับ
ใช่ปะคะ แล้วอันนี้เห็นมีตัวเครื่องนี้ด้วยคืออะไรอะคะ
เครื่องกลึง
เครื่องกลึง
เอาไว้ลอก เขาเรียกลอก เห็นไหมฮะจากข้างในเนี่ยที่มัน ตอนหล่อมามันยังดิบมากเห็นไหมฮะ
อ่าฮะ
สีมันดิบเราต้องช่วยแรงมือไปหน่อยหนึ่งคือคือลอกมันออกมาก่อนเพื่อให้ได้ผิวที่เกลี้ยงหน่อย
อ๋อ
แต่ยังไม่สำเร็จนะยังไม่ยังไม่เสร็จสิ้นในกระบวนการผลิตนะ
เอ้ามันก็สะอาดแล้วนะคะ
อ่ายังต้องสวยกว่านี้อีก
คุณส่วนอันนี้อีกเนี่ย
ครับ
ก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูภาพมันเพราะว่าด้านในคืออันนี้พอหล่อเสร็จใหม่มันก็มีเหมือนมีอะไรดำๆนี่เล็กๆน้อยๆแต่ว่าพอไปเจอนี่ปุ๊บโหใสกิ้ง
นะครับ ครับ ครับ
แต่เรื่องลายเนี่ยกำลังสงสัยอยู่ลายพวกนี้นี่ใครออกแบบคะเนี่ย
ส่วนใหญ่ผมผมผมดีไซน์
ดีไซน์เองเพราะเราเราจบสถาปนิกด้วย
นะดีไซน์เองแล้วก็แล้วก็ให้เจ้าที่ใช่ฮะ
ดีไซน์เสร็จแล้ว
ตรงนี้ต้องเอาข้อมูลในการตลาดมาคือเจตนาเราต้องการขายนักท่องเที่ยวในเมืองไทยที่มาเที่ยวเมืองไทยก่อนเบื้องต้นใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวก่อน ค่ะ อ่าฮะ
เราจะต้องขายความเป็นไทยในผลิตภัณฑ์ดีบุกซึ่งเขาไม่หาหาไม่ได้ทั้งโลก
อือหือ
เขามาเที่ยวเมืองไทยเขาก็ต้องอยากได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นของที่ระลึกกลับไป นะครับนอกจากช้างซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยแล้วก็ยังมี อีกหลายๆอย่างนะครับ
ที่แสดงความเป็นไทย
ที่ความเป็นไทย
มานั่งทำมือแบบนี้อีกแล้วไม่ใช่เครื่อง
ครับ
โอ้ อะไรกันคะเนี่ย
ไล่เก็บรายละเอียดนะเดี๋ยวก็เดี๋ยวมีหลายขั้นตอน
โอ้โหแบบเพราะว่ามัน Amazing จริง
เขาไม่เชื่อว่าเรายังรักษา วิธีการหล่อหลอมแบบ แบบดั้งเดิมไว้
ทีนี้อีกด้านหนึ่งคือ
อีกอีกแบบหนึ่งหล่ออีกแบบหนึ่งหล่อโดยใช้แม่พิมพ์ทำจากยางพาราก็เรียกว่า
ค่ะ
แม่พิมพ์ยาง
สีดำๆนี่อือฮึ
อ่า จะพวกนี้เก็บรายละเอียด detail ได้มากเลยฮะ อย่างเงี้ยอย่างเช่นลวดลายอย่างเงี้ยฮะจะเห็นลายเยอะมากเลย ลองลองเปิดแถบมา
อันนี้คือการแกะนะคะขออนุญาตเข้าเข้าเข้ามาดูตรงนี้เลยโหมันสวยมากๆเลยอ่ะ
เอาทำไปเลย
เออเป็นไง
นี่ลองพลิกกลับมาดูนะ เนี่ยลายมันจะสื่ออย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อ เฮ้ย
ลายนี่มันได้กระตีบไหม
โอเคเอาที่บอกไว้ลายต้องกลับด้านแล้วออกมาถึงจะเป็นแบบนี้
ลายกลับด้าน ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อันนี้ไปแปะกับอะไรก็ได้เหรอคะ
อันนี้ใช่ฮะ
กำลังอึ้งว่าแบบ ต้องมานั่งเก็บรายละเอียดกันแบบนี้เลยเหรอคะ
ครับทุกขั้นตอน
ทุกขั้นตอน เมื่อกี้เนี่ยไปทำข้างในให้เริ่มเริ่มจะสะอาดนึกว่าจะเสร็จแล้วก็ไม่เสร็จ
ยังฮะ
ก็อันนี้เหมือนกัน
ครับ
มีการมาเอ่อเก็บรายละเอียดใช่ไหมคะอ่ะคุณผู้ชมลองมองความแตกต่างของคู่นี้เห็นไหมคะว่าด้านขวาอันเนี้ย
เก็บรายละเอียด
จะมีรูอยู่ส่วนด้านเนี้ยคือเนียนกิ๊บ
ครับ
มานั่งทำมือแบบนี้อีกแล้วไม่ใช่เครื่อง
ครับ
โอ้ อะไรกันคะเนี่ย
ไล่เก็บรายละเอียดนะก็เดี๋ยวยังมีหลายขั้นตอน
โอ้โหแบบคือ มันมันมัน มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าคนต่างประเทศมาดูกระบวนการการผลิตต้องอึ้งมีปะคะที่เขาเข้ามาขอดูข้างในเลย
มีฮะมามา
เราก็เปิดให้ดู
มาถ่ายทำเลย ไปลงสารคดีที่ต่างประเทศด้วย
เขาพูดคำว่า Amazing ไหมคะ
มันเป็นจริง
เขาพูดว่ามัน Amazing จริง
เขาไม่เชื่อว่าเรายังรักษา วิธีการหล่อหลอมแบบ แบบดั้งเดิมไว้
อันนี้เดินผ่าน
ครับตรงนี้ตรงนี้เป็นแผนกเจีย
อธิบายเล็กน้อยแล้วกันค่ะ แผนกเจีย
แผนกเจียฮะเกียเขาจะเก็บตะเข็บโดยใช้กระดาษทราย
โอเคเอาเมื่อกี้คือการตะไบอันนี้คือการใช้กระดาษทรายนะคะอีกส่วนหนึ่งโอเคค่ะ
ครับ ถ้าใช้กระดาษทรายครับเดี๋ยวไปดูแผนกอื่นต่อ
เอามาประกอบกันแล้วเหรอคะตรงนี้
ครับตอนนี้ถึงแผนกเชื่อมแล้วฮะ
เชื่อม
เชื่อม
อันนี้คุณผู้ชมต้องจำได้ไหมคะคือเออเป็นเป็นจุดแรกที่เราไปดูกันในการหล่อที่เป็นกระทะใหญ่ๆร้อนนั่นน่ะ
ครับอันนี้แรกเลย
แล้วก็อันนี้ที่บอกว่าไปแกะ
ไปกลึง
เรียบร้อยไปกลึงไปกลึงเรียบร้อยแล้วปุ๊บนี่เขาต่อกันเป็นแก้วแล้วเนี่ย
อันนี้จะเป็นที่ใส่ใบชานะฮะตัวเนี้ย
ใส่ใบชา
อ่าเดี๋ยวยังต้องมีหัวอีกตอนนี้ปิดก้นไว้ก่อนอันนี้ก็ต้องมาเชื่อมให้มันติดกันเลยนะ
ค่ะก็นี่คือการเชื่อมเหรอ
แล้ว อ่าเชื่อมโดยใช้แร่แร่ดีบุกเป็นตัวเชื่อมนะแร่เขาเที่ยวเห็นเป็นเส้นๆเนี่ยถ้าถ้าไปดูให้เห็นแล้วจะเห็นเลย
อ๋อ
ใช้ใช้ดีบุกเชื่อมดีบุก
แล้วแล้วมันดียังไงคะ
ก็มันจะได้เป็นเนื้อเดียวกัน
อ๋อ
ถูกไหมฮะ เป็นเนื้อเดียวกัน
เพราะฉะนั้นไม่มีทางเลยไว้ไม่มีอ่ะ
อ่าไม่มีหลุดเลย
ติดอยู่อย่างนี้
ไม่มีหลุดถูกต้องครับอย่างนี้ได้เห็น
น่าขอถามถึงเรื่องการส่งออกนิดนึงได้ไหมคะตรงนี้คืออยากรู้ว่าตอนนี้มีประเทศอะไรบ้างที่มีความสนใจเรื่องของสินค้าเราเนี่ย
ถ้าถ้ามาแรงที่สุดตอนนี้ประเทศจีน
จีน
ทำชานี่ผมทำไม่ทัน ออเดอร์มาทุกเดือนเลย
อ๋อ จีนแล้วยุโรปอะคะเยอะไหม
ยุโรปช่วงนี้ตก
ทำไมอะ
เศรษฐกิจเขาไม่ดีไง
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
เขาสั่งเราน้อยลงเลยเห็นเห็นเลยฮะ
ค่ะ ช่วงนี้จีนมาแรง
โชคดีได้ได้จีนมาช่วย
อ๋อฮะแต่ส่วนมากคือเหมือนทั่วโลกเขาก็ มีทยอยออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆใช่ปะคะแต่ช่วงต้นปีแบบนี้น่าจะมีออเดอร์เยอะ
ถูกต้องครับ ช่วงนี้เนี่ยช่วงนี้ออเดอร์เยอะช่วงนี้ก็ทำพวกนี้บางทีต้องโอทีตลอดทุกวันนะฮะมีโอทีทุกวัน
ถ้ามีคนที่เขาชำนาญการแบบนี้แล้วลาออกไปมันมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเยอะไหมคะ
เขาโอกาสที่จะจะไปมันยาก คือ
อืม
ทุกทำด้วยใจรักแล้วมาถึงจุดนี้ต้องเรียกว่าทำด้วยใจรักแล้วเขาจะไปประกอบอาชีพอะไรอื่นนอกจากนอกจากอย่างนี้ฮะ
อืม เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องคนออกเขาบอกว่าที่อื่นเนี่ยโรงงานอื่นมีการเทรดคนอะไรนั่นนี่อย่างเงี้ย
อันนี้มีแต่เราจะหาเพิ่ม
ใครดูอยู่อยากจะสมัครงานเข้ามาได้นะคะเนี่ย
แต่เพราะ โนมันมันกว่าจะใช้ ถึงเป็นฝีมือได้ต้องต้องมีอย่างน้อยห้าปีเลยนะฮะถึงจะวางใจได้นะ
กว่าจะได้แบบนี้นะคะ
ใช่ครับ
นะคะคุณผู้ชมด้วยเวลาของรายการค่ะจริงๆแล้วข้ามมาไม่กี่ขั้นตอนหรอกแต่ว่าเป็นขั้นตอนที่ละเอียดละเอียดอีกหลายขั้นตอนเหมือนกันนะคะที่จะต้องมาทำกันแต่ว่าขออนุญาตคุณผู้ชมมาในในจุดประมาณว่าเกือบจะ final ละ
ใช่ถูกต้องสมบูรณ์แล้วตรงเก็บงานแล้ว
นะคะตรงนี้ สมบูรณ์สมบูรณ์นะคะเขาบอกว่านี่เป็นช่างฝีมือที่มีคุณภาพของบริษัทมากๆคุณภาพยังไงคุณผู้ชมดูสิเนี่ย
ครับ
คืออันนี้มาแบบว่า
ยังดิบอยู่
จากที่เราจากที่เราเดินมาไม่กี่เรื่อยๆคืออันนี้ใช่ป่ะ
ครับ
มาเจอคนนี้ปิ๊ง นะคะเนียนกิ๊บ เขาบอกว่าคนไทยเป็นเออเป็นเป็นแรงงานที่มีฝีมือแทบจะมากที่สุดในโลกนั้นเชื่อ จริงๆแรงงานพวกนี้นี่เขาโหมีความสามารถ อันดับ ต้นๆของโลกมาอยู่กับคุณอรรถพลแบบนี้นี่ถ้าเสียไปนี่เสียดายแย่เลยนะคะเนี่ย อ่ะมาพูดถึงเรื่องราวดีกว่า สรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องราวของการนำตัว pewter หรือว่าตัวเขาเรียกว่าอะไรนะคะที่เราเรียกภาษาไทย
ผลิตภัณฑ์เครื่องดีบุก
ผลิตภัณฑ์เครื่องดีบุกมาสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยในฐานะที่เราเป็นคนที่ไปพบไปเจอแล้วก็ทำสิ่งนี้ได้เนี่ยความภูมิใจของเรามันอยู่ในระดับไหนคะตอนนี้
คือคือผมอธิบายอย่างนี้ได้ไหมฮะ เอาเป็นว่าอนาคตของมันจะไปอย่างไร
ค่ะ
นะฮะผมเรียนงี้ว่าประเทศไทยเนี่ย นอกจากอาหารแล้ว
อืม
ขอให้ทุกท่านเลยดูไม่นั่งผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองมองเถอะครับศิลปะวัฒนธรรมไทยยังขายได้ ต่อให้อาเซียนเข้ามาเรารวมกันเนี่ย
อืม
วัฒนธรรมของแต่ละประเทศย่อมแตกต่าง
ค่ะ
ทั่วโลกจะต้องมีการท่องเที่ยว
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้างอัตลักษณ์หรือเอกลักษณ์ของไทยขึ้นมาให้เด่นชัดให้ได้
ค่ะ
นี่แหละคือจุดขายของประเทศ
ตลาดกว้างขึ้นมันก็มีข้อดีแต่ว่าก็ระวังเหมือนกันนะเพราะว่าเราคิดได้อย่าลืมว่าประเทศที่เข้ามาร่วมอาเซียนกับเราเขาก็นึกได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็ต้อง
ก็ มาเลเซียเขาก็เจาะอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่ป่ะคะ
ฮะก็ต้องแข่งขันกันแต่มันการตลาดแข่งขันน่ะคือตลาดสมบูรณ์ถูกไหมฮะให้มันมีแข่งขันมันถึงจะมีไฟ
อืม อืม อืมนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณอรรถพลมากค่ะให้เกียรติทางรายการนะคะเราคุยกันมาต่อเนื่องสองเทปเลยแล้วก็เปิดให้เราดูด้วยวิธีการต่างๆยังมีการอนุรักษ์ ศิลปะแบบดั้งเดิมไว้รวมถึงมีการใส่ไอเดียใหม่ๆเข้าไปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้าเชื่อว่าเทปนี้น่าจะเป็นเทปหนึ่งที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนทั้งนักธุรกิจหรือว่านักศึกษาที่ดูอยู่ก็ตามนะคะที่ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณฮะ
นะคะก็ใครสนใจค่ะอยากจะลองมา อุดหนุนสินค้าไทยด้วยกันเองก็ไม่ใช่แค่ส่งออกอย่างเดียวในประเทศไทยก็มีขายเหมือนกันนั้นขึ้นเว็บไซต์ให้ตรงนี้แล้วกันนะคะก็ลองเข้ามาดูลองมาติดต่อดูนะคะก็ไม่อยากให้คนไทยทิ้งความเป็นไทยกลายเป็นว่าคนต่างชาติเข้ามาชอบเราแต่เราดันกลับไปชอบต่างชาติเขาอีกความเป็นไทยเราสวยงามขนาดนี้ก็อย่าทิ้งกันไปแล้วกันนะคะในส่วนของรายการ
ขอบคุณฮะ
One Day with ซี อี โอ ค่ะก็ยังติดตามเราได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ค่ะ สแลช วันเดย์วิธ ซี อี โอ ที วี ค่ะวันนี้นายกับคุณอรรถพลขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ